สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AMOS The Series ครับ ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่าง observed variable 2 ตัวนะครับ โดยเครื่องหมายที่ใช้นะครับจะเป็นเครื่องหมายลูกศร 2 ทางครับ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์นะครับ ในบริบทของ AMOS นะครับ การศึกษาความสัมพันธ์นะครับ เราจะวัดในมาตรวัด 2 แบบครับ แบบแรกเรียกว่า covariance ครับ หรือความแปรปรวนร่วมนะครับ covariance สามารถมีค่าเป็นลบกับเป็นบวกได้ครับ covariance ที่เป็นบวกหมายถึงความสัมพันธ์เชิงบวกครับ ระหว่าง 2 ตัวแปร x เพิ่ม y เพิ่ม x ลด y ลดครับ ในทางกลับกันครับ covariance ที่ติดลบหมายถึงความสัมพันธ์เชิงลบ หรือแปรผกผันครับ ถ้าค่า x ลด ค่า y จะเพิ่ม ถ้าค่า x เพิ่ม ค่า y จะลดครับ นั่นคือ covariance ครับ แต่ covariance ครับมักไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันบอกไม่ได้ว่าค่าเท่าไหร่ถึงจะมาก ค่าเท่าไหร่ถึงจะน้อย covariance อาจจะเป็น 10,000 หรืออาจจะติดลบ 200,000 ก็ได้ครับ มันบอกไม่ได้ว่ามากหรือน้อยนะครับ เขาถึงนิยมแปลง covariance ให้เป็น correlation ครับ correlation หรือสหสัมพันธ์นะครับ จะอยู่ระหว่างลบ1ถึง1ครับ ยิ่งเข้าใกล้ลบ1หรือเข้าใกล้บวก1เนี่ยยิ่งสัมพันธ์กันเยอะครับ correlation ที่เป็น0หมายถึงไม่มีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงครับ และเช่นเดียวกันครับ correlation เป็นบวกหมายถึงสัมพันธ์เชิงบวก correlation ติดลบก็หมายถึงความสัมพันธ์เชิงลบครับ ซึ่งค่า correlation มักจะเป็นค่า standardized ของ covariance ครับ เป็นค่า covariance ที่ไปปรับเป็นค่ามาตรฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเรามาดูวิธีการทำด้วย AMOS นะครับ ว่าต้องคลิกยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกครับ Graphic Tools ที่ต้องใช้ในการศึกษาความสัมพันธ์นะครับ แน่นอนครับต้องเป็นลูกศร 2 ทางครับ เราต้องโยงเส้นลูกศร 2 ทางนะครับ ถัดมาครับ หลังจากที่ท่านวาดรูปเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านคลิกที่ Analysis Properties ครับ อยู่ถัดมาจากที่โหลดข้อมูลเข้า AMOS นะครับก็จะเป็นการบอกเลยว่าต้องเอา output อะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอน default นะครับ ตอนเริ่มเนี่ยนะครับ โปรแกรม AMOS จะไม่ให้ค่า correlation ท่านมานะครับ ท่านต้องไปคลิกนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ท่านดูนะครับ หลังจากที่ท่านเลือก output แล้วว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ให้ท่านคลิกที่ calculate estimates นะครับ หรือที่เป็นรูปลูกคิดนะครับ หรือ abacus เพื่อให้กดให้ run ให้มัน run เอา output ออกมานะครับ มีข้อคำนึงนิดนึงนะครับ ก่อนที่ท่านจะกด calculate estimate นะครับ ท่านต้องกด save ข้อมูลก่อนนะครับ AMOS จะมีความพิเศษนิดนึงครับ มันไม่เหมือนบางโปรแกรมเนี่ยที่ไม่ต้อง save ก็รันได้ AMOS ท่านต้องรันต้อง save โปรแกรมก่อนนะครับ save รูปของท่านก่อน และท่านกดรันได้ครับ หลังจากที่ท่านกด calculate estimate หรือ run เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี output ออกมาครับ ท่านสามารถดู output ได้ 2 ทางครับ อันดับแรกเขาเรียกว่า view text ครับ อยู่ข้างล่างเครื่องหมาย analysis properties ครับ จะมี detail ของ output ครบถ้วนครับ อาจจะค่อนข้างลง detail นิดนึงนะครับ โดยส่วนตัวผู้ใช้ที่ชำนาญแล้วจะชอบ view text ครับ แต่ผู้ใช้เริ่มต้นครับ อาจจะเลือกข้างบนครับ ที่เป็น view the output path diagram ก็คือเป็นการใส่ตัวเลขลงไปในรูปที่ท่านวาดเลยครับ เป็น output เบื้องต้นนะครับสำหรับในการดูครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วย AMOS กันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำด้วยโปรแกรม amos กันนะครับ อันดับแรกท่านต้องโหลด observed variable เข้าไปก่อนนะครับ ลาก score มาวางไว้นะครับ income นะครับ แล้วก็ education นะครับ ลากเลยนะครับ ถ้าเกิดมันเบี้ยวๆเนี่ยนะครับ ท่านสามารถคลิกที่รูปรถบรรทุกตรงนี้ได้ครับ move object ครับ คลิกปุ๊บ มาคลิกที่ education นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดนะครับ กดทีหนึ่ง แล้วก็ไปเครื่องหมายลูกศร2ทางครับ correlation ระหว่าง education กับ income ลากไปเลยครับ income กับ score นะครับ สุดท้ายครับ คู่สุดท้ายครับ education กับ score ครับ มันอาจจะไม่สมดุลเท่าไหร่ ให้ท่านคลิกที่ไม้กระทาเลยครับ คลิกปุ๊บก็จะจัดโปรแกรมก็จะทำให้รูปมันดูสวยงามนะครับ สุดท้ายนะครับ กดที่ analysis properties ครับ กดปุ๊บ ถ้าท่านใช้ครั้งแรก ผมเชื่อว่าตรงนี้จะไม่มีติ๊กนะครับ ให้ท่านติ๊กตรงนี้ครับ standardized estimate เพื่อให้ได้ค่า correlation นะครับ ไม่อย่างนั้นท่านจะได้แต่ค่า covariance ครับ แล้วก็ปิดได้เลยครับ สุดท้ายครับ กด calculate estimate หรือรูปลูกคิด abacus ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกนะครับ ท่านต้องเซฟก่อนนะครับ วิธีการก็กดที่ไฟล์ แล้วก็ save as ก็ได้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ผมตั้งชื่อว่า introduction ก็ได้ครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ กด save ได้เลยครับ หรือท่านคลิกที่รูปเครื่องหมาย floppy disk ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายครับ กด run เลยครับ พอกด run ปุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาแสดงว่ามัน run ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ output ยังไม่โชว์ใช่ไหมครับ ถ้าท่านจะดู output นะครับ กดตรงข้างบนนี้ก็ได้ครับ view the output path diagram ครับ คลิกปุ๊บ อันนี้ก็จะมีเลขขึ้นมาบนเส้นใช่ไหมครับ อันนี้คือค่า correlation ครับ ขึ้นมาครับ ถ้าท่านจะเปลี่ยนเป็น covariance นะครับ ท่านจะเห็นตรงนี้ว่า standardized estimate ใช่ไหมครับ ไปคลิกที่ unstandardized ตรงนี้ครับ ก็จะได้ค่า variance กับ covariance ของแต่ละตัวครับ สามารถกดสลับขึ้นลงขึ้นลงได้ครับ ข้างบนนี่คือ variance covariance ครับ ข้างล่างคือ correlation ระหว่างตัวแปรครับ ถ้าเกิดท่านไม่ชอบดูจากรูปนะครับ ท่านสามารถมาคลิกตรงนี้ได้ครับ view text ครับ ก็จะได้ text ขึ้นมาครับ วิธีการดูคือไปเลือกที่ estimate ครับคลิกที่ estimate นะครับ นี่ครับ นี่คือ covariance ระหว่างตัวแปร และนี่คือ correlation นะครับ ระหว่างตัวแปร และนี่คือ variance ของแต่ละตัวแปรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือ output ของ variance และ covariance ครับ เป็น unstandardized estimate ครับ อาจจะเห็นว่าจะมีตัวเลขที่อยู่บนสี่เหลี่ยม observed variables ครับ 3 ตัว นั่นคือค่า variance ครับ อย่างค่าความแปรปรวนของ score คือ 965 นะครับ ค่าความแปรปรวนของ education คือ 0.03 นะครับ เราจะเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละตัวแปรกันนะครับ มาตรวัดก็จะไม่เหมือนกัน ส่วนตัวเลขที่อยู่บนเส้นลูกศร 2 เส้นนะครับ ลูกศรสองทางก็คือค่า covariance ครับ ยกตัวอย่างเช่น covariance ระหว่าง income กับ education นะครับ ก็จะประมาณ 0.13 ครับ เช่นเดียวกันครับ education กับ score นะครับ บนเส้นก็คือ 3.92 ครับ อย่างที่บอกครับ ค่า covariance ก็มากหรือน้อยจะพูดยากนิดนึงนะครับ เพียงแต่ว่าใน data set ชุดนี้นะครับ ค่า covariance เป็นบวกหมดเลยนะครับ แสดงว่า 3 ตัวแปรนี้น่าจะมีความสัมพันธ์เชิงบวกซึ่งกันและกันครับ เดี๋ยวมาดู correlation กันนะครับ correlation ก็คือ ตัวเลขบนลูกศร 2 ทางเช่นเดียวกันครับ แต่เมื่อท่านไปเลือก standardized estimate นะครับ correlation จะอยู่ระหว่าง-1ถึง1นะครับ แต่ data set ชุดนี้เป็นบวกหมดเลยครับ ก็คือตั้งแต่ 0.46 นะครับ 0.49 แล้วก็ 0.77 นะครับ โดยที่ correlation ระหว่าง score กับ education จะมีค่าที่สูงที่สุดครับ หมายถึงว่าสัมพันธ์เชิงบวกนะครับ education เพิ่ม score เพิ่มครับ อันนี้คือเป็นการดู output ของ AMOS อย่างง่ายๆครับสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ AMOS นะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ